ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นงานที่จองคิวกันมาประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะกับรถที่ ได้จองคิวกันไว้แล้วเนี่ยยังไงเราก็ล็อกคิวไว้แล้วที่ผมบอกไว้แล้วว่า ช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้งานเราจะ มัน จะเต็มอ่ะเพราะว่าหนึ่งนะครับเราทราบแล้วว่ารถที่กำลังจะมามันคือรถสีดำของ Honda นะครับตัวนี้นะครับเป็นรถ Honda City นะฮะแต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับน่าจะไม่ใช่ตัว RS เนาะแต่ว่าเป็นเครื่อง VTEC Turbo เหมือนกันนะครับข้างหลังเขาแปะไว้อย่างนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว RS มันจะแปะข้างหน้าว่า RS อันนี้มันเป็น City ตัวปี 2020 นี่แหละนะครับสำหรับคันนี้นะฮะได้รับกระแสความนิยมอย่างสูงมากๆครับเพราะว่าหนึ่งด้วยรูปทรงรูปลักษณ์เนี่ยออกมา หน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับ ยี่ห้อ BMW เลยทีเดียว ก็เป็นอีกหนึ่งคันแต่ว่าขนาดไม่เท่ากันนะดูรู้เลยเพราะว่าเมื่อวานมีซีรีส์3มา ก็อีกขนาดหนึ่งอันนี้เป็น City ก็อีกขนาดหนึ่งคนละแบบกันแน่นอนมันต้องแตกต่างกันแน่นอนและยิ่งด้วยสีของตัวรถ ยี่ห้อนี้แล้วสำหรับสีดำนะฮะเป็นอะไรที่ค่อนข้างขึ้นชื่อมากยอมรับเลยนะครับว่าถ้าสีดำของ Honda มาเนี่ย ต้องใช้เวลานิดนึงและก็ดูแลเนี่ยก็ต้องดูแลกันต่อเนื่องระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถไม่ว่าจะเป็น Honda Nissan Mitsubishi ที่เป็นสีดำ บอกเลยว่า ใช้เวลานานหน่อยแต่ว่าไม่ใช่ว่าทำไม่ได้เดี๋ยวเราจะพาไปดูงานตรงฝากระโปรงกันเล็กน้อยนะฮะตอนนี้นะครับเราขัดเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับความเงาเนี่ยอันนี้ฝุ่นไม่นับนะ ตอนแรกเป็นสวิล เป็นรอยขนแมวเต็มหมดเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบคันว่ารอยก่อนที่มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ มันเป็นยังไงแล้วด้วย ช่างที่เราขัดอยู่ตรงนี้นะครับที่เห็นเดินช้าๆเนี้ยมันมีเหตุผลในการเดินนะครับ ฮะ ตอนนี้นะครับวันนี้ขออนุญาตนะครับก็บอกด้วยเลยว่าน้ำยาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของลูเปสนี่ค่อนข้างโอเคเลยนะ วันนี้ผมลองทั้งสองแบบนะถ้าเป็นตัวDK นะ 1.1 ก็จะแรงไปนิดนึงสำหรับรถสีนิ่มเนี่ย 1.1 จะแรงไปหน่อยแต่ว่ามันมีรอยนะครับมันมีรอยผมก็เลย ลองใช้ขั้นตอนที่ง่ายขึ้นหน่อยก็เลยเปลี่ยนเป็นน้ำยาของ ลูเปสโรตารี่ไฟถึงแม้ว่าผมไม่ได้ใช้เครื่องโรตารี่นะ ผมใช้เครื่อง DA นะแต่ผมเปลี่ยนแป้นฟองน้ำให้เหมาะสมกับงานนะครับ การขัดรถคือศิลปะอย่างหนึ่งที่เรารวม เอาความเร็วของเครื่องชนิดของเครื่องก่อนชนิดของเครื่องก่อนเอาความเร็วของเครื่องมาผสมกับ ความหยาบของฟองน้ำ และก็มาดูที่น้ำยาสุดท้ายก็ดูที่น้ำยาว่าน้ำยาตัวไหนจะเหมาะสมกับฟองน้ำความเร็วของเครื่องและขนาดของเครื่องนั้นๆตอนนี้มันขึ้นอยู่กับการประเมินผลประเมินงานนะครับไม่ได้บอกว่าจะต้องตายตัวทุกอย่างไปแต่งานขออย่างเดียวขอให้ออกมาแล้วได้อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้คือบนฝากระโปรงเนี่ยออกมาเงาอย่างนี้คือโอเคเลยก่อนที่มันจะเงาอย่างนี้เราพาไปดูนะครับลูกค้าไม่ต้องตกใจนะ ว่าก่อนที่มันจะเงามันเป็นยังไงนะครับนี่ครับเห็นเส้นเล็กๆนี่ไหม อันเนี้ยยังน้อยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆคัน เราพามาดูเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวจะรู้เลยว่ารอยไม่ธรรมดาขอยืมไฟแป๊บนึงได้ปะแป๊บนึงนะ ขอยืมไฟแป๊บนึง นะครับ นี่ ฝากระโปรงเป็นยิ่งกว่านี้ นะครับอันเนี้ยรถใหม่ป้ายแดงนะครับ จะบอกว่าอย่างที่ผมบอกนะ ทำก่อนกับทำหลังเมื่อก่อนไม่ได้บอกว่าแตกต่างกันเดี๋ยวนี้บอกได้เลยว่าแตกต่างกันเพราะว่า พฤติกรรมการใช้รถของแต่ละคนไม่เหมือนกันมาดูตรงนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่รอยขนแมวนะครับมันจะเป็นรอยตีนแมวเลยนะ อย่างที่เห็นนะครับตรงเนี้ยต้องใช้เบอร์หนักขัดหน่อยถามว่าน้ำยาเคลือบสีทุกยี่ห้อเลยแล้วกันผมว่าเชื่อว่ามีความดีในส่วนของทำให้การสีแข็งขึ้นอาจจะไม่ได้เจอรอยอย่างเงี้ยอาจจะเจอบางกว่านี้ นะครับ แต่นี่คือสีมันนิ่มไงรถของรถประเทศนี้เป็นรถสีนิ่มอยู่แล้วนะฮะ Honda เนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับเป็นเรื่องปกติเลยที่มันจะเกิดรอยนะครับมันจะเกิดรอยอย่างนี้นะแล้วถามว่าหลังจากทำสีทำเคลือบแก้วไปแล้วเนี่ยจะเป็นรอยไหมหลายๆคนคำถามมาเยอะมากนะครับทำไปแล้วเป็นรอยนะฮะขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับจะบอกว่าไม่เป็นรอยผมไม่กล้าตอบนะตอนนี้นะเพราะว่ายังไม่มีเทคโนโลยีไหนที่กล้าบอกอย่างนั้นนะฮะขนาดกระจกยังเป็นรอยเลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองดูดิ เป็นสวิลเป็นรอยขัดมาเลยนะครับอันนี้ เป็นรอยขัดมาเลยรอยขัดเก็บงานมาเลยอันนี้เดี๋ยวเราต้องแก้ไขก่อนที่เราจะเคลือบแก้วเข้าไปนะครับนี่แหละครับอย่างที่บอกนะครับแล้วตรงนี้งานตรงนี้ก็จะใช้เวลาที่มากขึ้นของรถใหม่ มันแตกต่างอยู่แล้วแล้วเวลาการขัดนะฮะก็ต้องขัดมากกว่าอยู่แล้วนะครับอย่างรอย <coughs> ลงประตูนะเล็กน้อยนะมาเจอรอยตรง รอยเท้าแมวเนี่ยนะก็ต้องขัดที่มากกว่าเพราะนั้นความบางของสีมันก็แตกต่างกันไปนะครับขนาดของเบอร์ขัดก็แตกต่างกันไปนี่ครับไฟท้ายนี่สวยงามมากนะครับบอกแล้วว่าเหมือน BMW Series 3นะครับนี่ไง VTEC Turbo ผมก็งงๆนะข้างหลังเป็น VTEC Turbo เนาะแต่ว่าไม่ใช่ตัว RS เนาะ อันนี้ผมไม่ค่อยรู้จริงๆสำหรับรุ่นนี้ต้องขออภัยนะครับ นี่ครับก็อยู่ในขั้นตอนการเตรียมผิวตอนนี้เตรียมผิวไปได้ ไม่ถึง2ชิ้นนะชิ้นเดียวนะครับชิ้นเดียวกับอีกครึ่งหนึ่งกำลังทำอยู่นะฮะเนี่ยมีทั้งรอยเท้าแมวทั้งรอยขัดอะไรนะฮะเต็มไปหมดเลยนะนี่รถใหม่ป้ายแดงนะครับสำหรับสีดำนะครับโหดจริงๆจะบอกไว้ก่อนนะครับต้องใช้เวลาในการทำไม่เท่ากับสีอื่นแน่นอนราคาเท่ากันแต่แล้วเวลาไม่เท่ากัน นะครับเป็นเรื่องปกติของการทำงานนี้พามาดูรอบๆคันนะครับทุกๆส่วนจริงๆเลยนะครับเป็นรอยลูกชิ้นจริงๆนะครับก็เดี๋ยวเรานะฮะจะทำชิ้นส่วนพวกนี้ให้เงาที่สุดก่อนนะครับก่อนที่เราจะเคลือบแก้วเข้าไปนะครับไม่ต้องห่วงนะครับทำที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่รู้วันนี้จะเสร็จหรือเปล่าเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราพามาดูกันต่อนะครับแต่ว่าวันนี้ขออธิบายให้ฟังเล็กน้อยที่บอกครับทำก่อนกับทำหลังเป็นยังไงนะครับปล่อยไว้แล้วมันเป็นยังไงนะฮะถามว่าทำไปแล้วเป็นรอยไหมนะครับตอบคำถามทุกอย่างเคลียร์นะเริ่มใหม่หมดเลยนะโอเคทำก่อนทำหลังแตกต่างกันตรงเวลาในการทำนะฮะสีของท่านก็ยังคงแข็งแรงขึ้นแน่ๆรอยที่เกิดขึ้นอาจจะไม่เยอะขนาดนี้และน่าจะไม่เยอะขนาดนี้2นะฮะถามว่าทำอะไรไปแล้วเป็นรอยไหมถ้ารอยที่กระทำเนี่ยมันแรงขนาดที่ว่า ทำให้เป็นรอยได้เนี่ยครับอะไรก็เอาไม่อยู่เนาะเพราะนั้นทำไปแล้วเป็นรอยแน่นอนแต่ บริการหลังการขายต้องมีฮะสำหรับเราเนี่ยจะมีบริการหลังการขายอย่างเงี้ยตลอดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวอย่างข้างนอกอีกหนึ่งคันนะที่ลูกค้านะครับกลับมา maintenance นะครับที่ร้านจะมีงานอย่างนี้ตลอดนะครับโอเคคันนี้ฝากไปก่อน ครับกับอีกหนึ่งคันนะหลายๆท่านก็คงสงสัยนะครับว่าเราทำอะไรทั้งวันนะครับก็จะมีอีกหนึ่งคันนะฮะก็เป็นเรื่องของการ maintenance นะฮะก็คืออย่างที่บอกนะครับทุกๆคันที่ทำการเคลือบแก้วของเราไปเนี่ยครับก็จะมีการกลับมาดูแลรักษา การดูแลรักษาผมไม่ใช่การเติมแก้วเพียงอย่างเดียวเราจะต้องเตรียมผิวใหม่ให้ลูกค้าด้วย เช่นรอยที่เกิดขึ้นจากการใช้งานแบบปกติอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าลูกค้ากลับมาเนี่ยเราไม่ได้ล้างรถเสร็จแล้วเคลือบเลยนะฮะเราจะต้องเตรียมผิวก่อนทุกๆคันจะต้องเข้าห้องนะครับถ้าคันไหนถ้าวันไหนห้องเต็มอ่ะก็จะมีการขัดข้างนอกแต่ก็ต้องมาเคลือบในห้องอยู่ดีนะครับสำหรับคันนี้นะครับไปโดนละอองน้ำมันการทำครัวมาเป็นเรื่องปกติครับ ถามว่าเคลือบแก้วกันได้ไหมเป็นเพราะเคลือบแก้วหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ หลายๆคน หลายๆที่ครับผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับว่า ทำเคลือบแก้วไปแล้วมันมีปัญหาขนาดนั้นเลยเหรอไม่ใช่นะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำผมว่ามันก็เยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าตอนนี้สำหรับคันนี้นะครับก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วที่จริงอ่ะคราบน้ำมันเนี่ยหมดเกลี้ยงแล้วนะครับแต่ตอนนี้จะเห็นเป็นคราบสวิลแทนคันนี้ไม่เคยกลับมา maintenance เนาะ ไม่เคยกลับมาเลยคันนี้ไม่เคยกลับมาเลยนะครับ ก็ใช้ไปก็โอเคนะก็โอเคนะ ก็ยังใช้งานสวยงามอยู่แต่วันนี้ได้โอกาส maintenance แล้ว วันนี้จะได้เงางามกลับบ้านเหมือนเดิมและพวกรอยน้ำมันที่อยู่ตามฝากระโปรงหรือบนรถเนี่ยไม่มีเรียบร้อยแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วนะเนี่ยแค่ล้างก็หมดแล้วนะครับ ก็งงนะฮะก็หลายๆคนนะครับ จะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมทำเคลือบแก้วแล้วถึงเป็นนู่นเป็นนี่ต้องถามก่อนว่าทำไมคนอื่นเขาไม่เป็นทำไมเราเป็นดีกว่านะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานนะผมพูดเลยว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานการดูแลรักษารถนะครับ ต้องให้ทางเจ้าของรถต้องสังเกตดูด้วยนะครับว่าทำไม รถที่เขาเคลือบแก้วแล้วทำไมเขาถึงเงาต้องลองถามต้องลองศึกษาดูด้วยนะฮะหลายๆเหตุผลเราไม่ได้แก้ตัวนะครับแต่ว่าเราอะมีไว้แก้ไข นะครับผมอะ งานผมมีไว้แก้ไขอยู่แล้วไม่ต้องตกใจว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันจะแก้ไขยังไงผมแก้ไขได้ถ้าเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าเรื่องแก้ไขที่ไม่ได้เกี่ยวกับงานผมทำให้ไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณท่านลูกค้าทุกท่านขอบคุณนะฮะท่านลูกค้าแล้วก็ ผมโชคดีครับที่มีลูกค้าดีๆทุกท่านเลยนะครับเข้าใจกันนะครับการทำงานจะต้องมีเวลาให้ครับแล้วก็เหตุผลของแต่ละอันมีเหตุผล มีคำถามมันจะมีคำตอบนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหลายๆท่านที่สงสัยเรื่องอะไรนะครับ ลอง ถามกันเข้ามานะครับ รถที่เคลือบแก้วไปแล้วทำไมถึงเงาได้ขนาดนี้สำหรับร้านนี้นะครับก็เพราะว่าเราดูแลกันต่อเนื่องจริงๆนะครับเราไม่ได้ทิ้งลูกค้านะครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะขอได้ทำงานต่อก่อนนะฮะแล้วพรุ่งนี้จะมีรถอะไรเข้ามาอีก ต่อติดตามชมวันนี้สวัสดีครับ